สรุป 6 วิธีที่จะทำให้คนอื่นชอบคุณ จากหนังสือชื่อวิธีชนะมิตรและจูงใจคน โดยเดล คาร์เนกี้ครับ ข้อ 1 จงเอาใจใส่ต่อคนอื่นอย่างแท้จริง ถ้าเราพยายามทำตัวเด่นเพื่อให้คนอื่นสนใจ เราจะไม่พบเพื่อนที่จริงใจมากนัก เพราะการสร้างมิตรภาพคือการเอาใจใส่ต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันครับ ข้อ 2 ยิ้ม การยิ้มมีประโยชน์ 2 ข้อคือ การยิ้มจะให้ความรู้สึกเป็นมิตรนะครับ ผมก็คือคนสรุปขอเสริมตรงนี้ด้วยข้อมูลจากหนังสือ Thinking Fast and Slow เขาบอกว่าจิตใต้สำนึกจะคอยสอดส่องตลอดเวลาว่าใครเป็นมิตรหรือศัตรู และการยิ้มคือสิ่งที่จิตใต้สำนึกเชื่อว่าเป็นลักษณะของความเป็นมิตร ที่สำคัญการยิ้มจะทำให้คุณมีความสุขมากขึ้นด้วย วิลเลียม เจมส์ นักจิตวิทยาและนักปรัชญาชาวอเมริกันกล่าวไว้ว่า ดูคล้ายๆกับว่าการกระทำเกิดหลังความรู้สึก แต่จริงๆทั้งสองอย่างเกิดขึ้นพร้อมกัน ถ้าเราเปลี่ยนแปลงการกระทำก็จะสามารถเปลี่ยนแปลงอารมณ์ได้ด้วย ข้อ 3 ชื่อคือสิ่งที่ไพเราะที่สุดสำหรับเจ้าของชื่อ ทุกคนอยากให้ชื่อของเราจารึกไว้ชั่วกาลนาน เมื่อชื่อสำคัญขนาดนี้การเรียกชื่อคนอื่นจะทำให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าคุณให้เกียรติเขา และจะทำให้เขาประทับใจ โดยเฉพาะถ้าคุณอยู่ในตำแหน่งงานสูงกว่านะครับ ข้อ 4 จงสนับสนุนให้อีกฝ่ายพูดเรื่องของเขา สิ่งสำคัญคือสนับสนุนให้อีกฝ่ายพูดแล้วตั้งใจฟัง เดล คาร์เนกี้บอกว่าสิ่งสำคัญคือสนับสนุนให้อีกฝ่ายพูดและตั้งใจฟัง ไม่มีอะไรสำคัญกว่านี้ วิธีทำให้คนที่โมโหกลายเป็นลูกค้าได้มีแค่ 3 อย่างคือ 1. ฟังโดยไม่พูดอะไรแม้แต่คำเดียว 2. มองในมุมของลูกค้าและเห็นด้วยกับเขา 3. ถามความเห็นของลูกค้าอย่างจริงใจว่าควรทำยังไงต่อไป ถ้าทำครบ 3 ข้อนี้คนที่โมโหจะสงบลง แต่ว่าถ้าเกิดอยากให้คนเกลียดคุณก็ให้ทำตามคำแนะนำนี้นะครับ จงพูดถึงตัวคุณและพูดแทรกตลอดเวลา ข้อ 5 คุยเรื่องที่อีกฝ่ายสนใจ ศึกษาว่าอีกฝ่ายสนใจอะไรแล้วคุยในเรื่องที่เขาสนใจมากกว่าสิ่งที่เราสนใจ ก็จะทำให้อีกฝ่ายชอบคุณมากขึ้นนะครับ ข้อ 6 ทำให้อีกฝ่ายรู้สึกเป็นคนสำคัญและทำด้วยความจริงใจ จงปฏิบัติต่อผู้อื่นแบบที่คุณต้องการให้ผู้อื่นปฏิบัติต่อคุณ และทำให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าเป็นคนสำคัญ ประโยคนี้ผมชอบมากนะครับ เขาบอกว่าถ้าแค่การให้ความสุขเล็กๆน้อยๆด้วยการชมคนอื่นอย่างจริงใจ คุณยังทำไม่ได้ คุณก็เป็นคนใจแคบที่สมควรประสบความล้มเหลวในชีวิตแล้ว ก่อนจบคลิปนี้ผมขอฝากอีกประโยคนึงของเดล คาร์เนกี้ซึ่งผมชอบมากเหมือนกัน เขาบอกว่าถ้าการอ่านหนังสือเล่มนี้สามารถสร้างประโยชน์ให้คุณเพียงอย่างเดียว คือทำให้คุณเข้าใจและมองเหตุการณ์ต่างๆในมุมของคนอื่นได้มากขึ้น นั่นก็แปลว่าชีวิตของคุณก้าวหน้าไปอีกขั้นหนึ่งแล้ว